น่าจะกินเหรอ เรียบร้อยแม่คุยด้วย อันนี้ของของเขาดีจริงๆนะครับ กินสนุกไม่มีมึนหัว
เร็วเกิน
เรียบร้อย
เกมไพ่ราชา เราไปดูกติกากันเลยนะครับ
ไพ่เลขหนึ่งกินรอบวง ไพ่เลขสองชี้ให้ใครกินก็ได้ ไพ่เลขสามดื่มเองคนเดียว ไพ่เลขสี่ผู้หญิงกินทั้งหมด ไพ่เลขห้าหาเพื่อนดื่มหนึ่งคน ไพ่เลขหกผู้ชายกินทั้งหมด ไพ่เลขเจ็ดซ้ายกิน ไพ่เลขแปดขวากิน ไพ่เลขเก้าเล่นเกมพูดหมวดหมู่ ไพ่เลขสิบหยุดพักหนึ่งตา แจ็คสั่งให้คนดื่มสองคน แหม่มห้ามพูดด้วย คิงทำตามคนสุดท้ายโดน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมไพ่ราชากันค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่อ้าวทำเองแบ่งเอง อ่ะโอเครู้เรื่อง
โอเคเรื่องอ่ะเริ่มจากพี่บอลก่อนเลยครับ เปิดไพ่มาเลย
เปิดโชว์เลยอะ
เปิดอย่างนี้เลย กินรอบวงครับ
กินรอบวงครับ
ตาแรกก็กินรอบวงเลยครับ
โอ้มีอันเดียว
กินรอบวง
หน่อยโชว์กล้องหน่อย
เหมือนมันจะน้อยไปนะพี่ออย
เล่นๆหน่อย
รอบแรกก็เปิดเปิดเปิดหัวเลย
ยับเลยอย่างเงี้ย
เอาสรอบวงเลย
เอาตาไป อือหือ
อืม
อืม
ตา
อ่ะ
ตาต่อไปครับพี่ออยครับ ทำตามคนสุดท้ายโดน
ทำตามคำคนสุดท้าย
ทำตามคนอะไรก็ได้
ที่จะทำอะไรก็ได้
อ่า
ใช่
อ่า
ใช่
โอเค
ก็คือทำตอนไหนก็ได้หรือว่าไง
ใช่ทำตอนไหนก็ได้
ใช่ทำตอนไหนก็ได้
อ่างั้นก็
อ่ะ ต่อไปแม่จับเลย
อ่าแม่จับเลย
กินรอบวง
ไอ้เล็กนี้มันเยอะแท้วะ เอามาเร็ววงเหรอ เปิดก่อนเลยครับ
มันเยอะเกินไป
คนนั้น
รับวงรับวง
เยอะเดี๋ยวแบบร่วง กินรอบวงนี่โอ้โห
เราเต็มแก้วแล้วใช่ไหม
สองรอบแล้วนะครับ
คือแบบ
ตาเบน
หยุดพักครับ
หยุดพักก่อน ก็คือเป็นไม่ต้องกินเลย
ใช่
จนกว่าจะถึงรอบหนู
หนึ่งรอบ อืม
อ่าแบมตาแบมจิบแล้ว จิบแล้ว เอาดิ
หนูหนู
อะไรอะ เอาดิคนนั้น
รับวงรับวง
ตาแบม
แบม
ทำตามคนสุดท้ายโดน อ่ะ พี่ออสเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนแบมแบมจะทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับจับหน้าจับตาแต่ว่ารอบหน้าก็ได้ไงตามพี่เลยนะ
เป็นแบม อ่ะ ต่อไปตาพี่บอล
ห้ามพูดด้วย
ห้ามพูดด้วยอยู่ที่พี่บอลนะคะ
เรากูแกล้งถามด้วย
ห้ามพูดด้วยอยู่ที่พี่บอล
เอาวนไปเลยครับ
อ่าต่อไปพี่ออสครับ
บนเลยนะ
ห้ามพูดกับพี่บอล
มึงว่ามึงพ่อตัว กูก็ไม่กลัวใคร
ชายดื่มทั้งหมดครับมีชายอยู่สองคนพี่ออสกับพี่บอลโดนครับ ตัวเองคืออยากกินใช่ไหม
อืม น่าจะกินเหรอ เรียบร้อยแม่คุยด้วย
แม่โดนครับ กับ
เอาไปก่อนเลยครับ
พี่บอล
เรียบร้อย เอาเอาพาเราระวังตัวสุดแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหโดนอีก
โดน
โดนอีกครับ ไอ้เราก็ว่าอะไรกัน
คือถ้าวนมาถึงหนูอะใบนี้ต้องทิ้งคือไม่มีสิทธิ์แล้ว
ใช่
อันนี้ตาแม่ใช่ไหม
อ่าใช่ตามนี้
เทใส่ไว้เทใส่ใส่ใส่ไปเถอะไม่เป็นไร
หาเพื่อนดื่มหนึ่งคนก็คือแม่แล้วก็อีกหนึ่งคน
ล่ะเรียกใครก็ได้ดื่มเป็นเพื่อนแม่หนึ่งคน
เลือก คนหนึ่งคน
ดื่มเป็นเพื่อนแม่คนหนึ่ง
เลือกเลย แบม
แบมมาไปแม่ดื่มก่อนแล้วก็ให้แบมดื่มด้วย
ส่วนอันเนี้ย
ดูโอนะคะ
ของแบมเนี่ยเป็นอะไรนะ
ใช่ของแบม
เรียบร้อยหนูกินด้วย
ลูกตัวมันมันมันแข็งไม่มีคน
อ่ะตาใครแล้วเนี่ย
ต่อไป
เดี๋ยวเลย
ตาใคร
เมื่อกี้ตาใคร
ตาหนูอ่ะตาหนู ชี้ให้ใครดื่มก็ได้พี่บอลครับ ดื่มครับ
รักคุณชาติ อืม ตาแบม
แบม ชี้ให้ใครดื่มก็ได้
พี่บอล
อะไรวะเนี่ย อืม หืม ให้ใครดื่มก็ได
อุ้ย้ออกไปสามใบแล้วนะ
มันจะเป็น
อ่า
สี่สาม
ให้พี่ออสดื่มแล้วกัน
เหลือเหลืออีกใบเดียว
พี่ออสอยู่ข้างๆผมก็
เหลืออีกใบเดียว
ไม่เห็นเห็นพี่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยในในนั้นนะ
ให้ให้คุณต่อไปตาพี่ออสครับ
ต่อไป ขวากิน
ขวาเย็น
เรียบร้อย
ตัดใจจริงเว้ย
ดีมา อ่า อ่า
นอนมาก
มันจะบ่อยนะ
เยี่ยมไหม
เออ ไอ้พูดคำว่าน้อยคือเลยหยอกจัด
ต่อไป ตาแม่ พูดหมวดหมู่อ่ะอันนี้รีแลกคือไม่เกี่ยวกับอันนี้แล้วก็คือพูดหมวดหมู่เล่นเกมกัน
อ๋อ
พี่แอมกินน้ำ
ก่อนนะ
แม่จะเอาเป็นอะไร
เปล่าไหม
อ่ะหมวดอะไร
น้ำเปล่าเปล่า
ผักผลไม้รสเลิศหรืออะไรยังไงแบบไหนก็ได้แล้วแต่แม่ถนัด
เอาเป็นขนมดีกว่า
อ่ะแม่
สี่
เอาคุกกี้
รับเลย
ห้า
แคมปัส
ห้า
คุกกี
สี่
้
ไม่ได้พูดก่อนเหรอ
ไม่ไม่
เราพูดแล้วใช่ไหมเหรอ
พูดเรียงไปเลย
เรียบร้อยพูดซ้ำเรียบร้อยเกมจบอย่างง่ายครับเรียบร้อยครับเกมจบอย่างง่าย
คุกกี้ คุกกี้เหรอ
แม่พูดคุกกี้
ไม่ต้องพูดเรียงไม่ต้องพูดเรียง
ก็ ไอ้พวกนี้ก็ได้พวก
เราต้องโอริโอ
เลด
ใช่
โปเตโต้
อ๋อแบบคิดว่าแบบว่า
ไอ้นี่ก็ได้
พูดเรียง
พูดเรียงคำไปเรื่อยๆไม่เอาอย่างนั้นไม่ไหวเมาแล้วลืมไปหมดละ
อ่ะ ตาถูกอ่ะ
ตาใครนะ
ผู้หญิงกินทั้งหมด
เรียบร้อย
เรียบร้อย เอาไปก่อนเลย
แม่ไปก่อน
เอาอะไรน้อยวะ
อืมอร่อย
อ่ะไปแบมจับ กินรอบวง
กินรอบวง
โอ้โหทำไมมันออกแต่อะไรอย่างงี้วะเนี่ย
มีกี่ใบเนี่ย
กินเหมือนสลัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้องอยู่
หนูว่าจริงๆไม่ต้องจับ
จิบเกินไป
เอาละครับครบรอบวง
ตาใคร
เหมือนไม่ได้หยุดอ่ะ เหมือนไม่ได้หยุดพักอะไรเลยอ่ะ
ไม่กิน
มีแบบพักก่อนไหมแบบเมื่อกี้แบบหนูอ่ะอยากพักบ้างอ่ะ
เอากินน้ำเปล่า
สั่งคนกินสองคน เอาเบนกับแบมแล้วกันด้วยกันอยู่กันอยู่ใกล้กัน
นะ
เอาเอาเนี่ยเอาเอาเอาเนี่ย โอเคกูทำไมได้ไพ่แต่ดีๆแล้ววันนี้มือดีจัดเลยวะ
อ่ะ ต่อเลยนะ สั่ง
คนกินสอง สองคนกินได้สองคนครับ
คนกินสองคน
สองคนกินได้สองคนครับ
เอา
อะไรมันมันไอ้นี่กันนะ
อ่ะใกล้ๆ
เอาใครก่อน อืม
แม่กับเบนแล้วกัน
อ่าไปก่อน
สามสาม
แม่ก็เลย
เลยซ้ำไปก่อนเลย อ่ะน้ำปุ้งน้ำเปล่าได้นะ
ตามแม่ดิ
อืม
ใช่ตอนนี้
อะไรอ่ะ
หาเพื่อนดื่มหนึ่งคน ก็คือตัวเองก็ใครก็ได้ แม่ได้
เอาคนอื่นเลย
แม่ได้ไพ่ใบนี้สองครั้งละ
เอาพี่ออสก็แล้วกัน
อ่าแม่ดื่มก่อนเลยแล้วก็เพื่อนดื่ม
เอ้ย
กินด้วยเหรอ
อืมแม่ต้องกินด้วย
กินด้วยกินด้วย ไม่กินด้วย
ไม่ใช่ว่าจะให้ใครดื่มได้นะ
แล้วตอนจบเราจะมาดูกันว่าใครเมา
เอ้ยกินได้เหรอ พี่บอล
เพิ่มระบบใช่ไหม
เรียบร้อยโดนอีกหนึ่ง
เพิ่มระบบ
จับ
ผู้หญิงกินทั้งหมด
โอ้ยรั่วเลยเนี่ยอยู่แล้ว
ยังกลืนไม่กระเดือน
อ่าแม่
กินอีกแล้ว
แม่ก่อน
ไปแบบต่อเนื่องอ่ะ
อันนี้ของของเขาดีจริงๆนะครับกินสนุกไม่มีมึนหัว
เร็วเกิน
มาสิ
เรียบร้อย เรียบร้อย เอาก่อนเลยสาวๆก่อนเลยเดี๋ยวผมต่อเลยนะละ
อันนี้เราไม่ยัง อะไรกัน
ร้อนค่ะ เพื่อจะช่วยอะไรจะหมดแล้ว
พี่บอลกินยัง
เอ้าจางไว้
พูดหมวดหมู่ พูดหมวดหมู่ พูดหมวดหมู่ครับ
หมวดอะไรก็ได้
เทหมดเลย
อ่ะเลือกหมวด
ผลไม้
อ่ะ
มะม่วง
แอปเปิ้ล
มังคุด
แตงโม ลำไย
กล้วย
ลิ้นจี่
ละมุด
ทุเรียน
ละมุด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 
วายหมดแล้วนะจ๊ะ
ชอบกินก็ไม่บอก
ไอ้ไอ้เราก็มีมังคุดกับละมุดอยู่ในหัว
อันนี้มันลิ้นจี่
วายหมดแล้ว
เอาแปลมาดิ
ไม่ได้ฟังคนอื่นเลย
ตามพี่บอลครับ
เริ่ม ทำตาม คำคนสุดท้ายโดนโอ้โหทองทั้งคู่เลยอะ
อ่ะ ของสองอันเลย
มองซ้ายมองขวาเลยทีนี้
อย่างงี้ดิพี่ทำตามนี่โดนหมด
ของหนูของหนูไม่มีแล้ว
อ๋อไอ้นี่ก็ มาอยู่นี่แล้วแบมก็ไม่ต้องอะไรใช่ไหม
ใช่
คือคือผมทำคือโดนหมดเลยใช่ปะ
อ่ะ เออ
โดนไหม
ฮะ
ผมทำเลยโดนหมดไปโดนไหม
ฮะ
ผมทำเลยโดนหมดไป ท้าไปแล้วไม่เอา
จะกินทุนี้
เอาชิมก่อน
จะกินแม่ก็จะกินจะกินจะ
ไอเราก็ ไอเราก็นึกว่ายังไม่เริ่ม ไอเราก็จะ อธิบายตัวนี้
อธิบาย
เอาละ พูดพูดอะไรไม่ได้เลย
ต่อไปพี่ออส
ตามพี่ออนครับ
โอ้โห
ดื่มเอง
ทุย โคตรกระจอกเลย
เองเรียบร้อยดื่มเอง
เทเยอะซะด้วย
โอ้ดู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 แล้วกลุ่มนี้พี่ออสน่าจะชอบจัดเลยเหนียวดำอะ
ใบแรกไง ทำแม่จับเลย
เบิ้ลก่อนเลยอ่ะ
เหนียวดำนะคะเหนียวดำ
กินรอบวง
จิบจิบฮะ
กินรอบวง รอบวงจะหมดแล้วทุกคน
แหวงเลย
คนงามพี่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า หนักเบาขอช่วยปกป้องพ้องภัย
อ่ะกินต่อ กินต่อเลยนะ
ใครเริ่มมีอาการบ้าง
อ่าต่อไปใครครับต่อเลย
ผู้หญิงกินทั้งหมด
อุ้ยทำไมดาร์กจังอ่ะ
เรียบร้อย
สามรอบแต่ละอันเนี้ย เนี่ยไอเบนคนเดียวด้วย กินก่อนแล้วปะ
สามแก้วเบิ้ลเลย
สามแก้วเบิ้ลเลย
มันจะเมาแบบว่าไอ้ไอ้วายแบบไอ้วายแบบ
เมาเมาเมา
เนี่ย
เมาเมาเนี่ยกูเมาแล้ว
มึง ไม่น่าได้กินหรือยังมึงเลย
เดี๋ยว
แล้วเหมือนสลาม
อ่ะเดี๋ยวแบบแม่ต้องแก้วให้แบบ
แบบมีคน วะ
กิน
อืม
ไม่ค่อยมีกลิ่นผลไม้
ห้ามพูดด้วย พี่บอลเอาออก อยู่ที่แบมแล้วไปต่อไปพี่บอล
อันนี้ไม่เป็นห่วงแล้วแหละ
เราไม่ค่อยพูดเนี่ย
ไม่เป็นห่วงแล้ว ไม่ระแวงแล้ว
ขวากินไป
ขวากิน
ไม่เป็นห่วงเหรอ เล่นกันเองแล้วพี่ออสเรากลุ่มผู้ชายด้วยกันยังไม่มีเลยผู้ชายกินทั้งหมดอ่ะ
หมี
มียัง
แต่ยังไม่
มีเอาไปแล้วเหรอ
ชี้ให้ใครดื่มก็ได้
อ่าแม่ชี้เลย
เทิน
แก้วหลุดมือไอ้ปุ้นไปด้วย
Oh my god.
แต่มันกินง่ายเนอะ
ต่อไปใครหนู ห้ามพูดด้วย ไอ้แบบยังไม่ได้พูดเลย
เรียบร้อย เอาไปก่อนเลย
ระแวงไปหมดแล้วตอนนี้
วันนี้หลับ
ระแวงเนาะ
ไม่ผ่อนคลาย
มันไม่ได้เหมือนเมาแล้วมันเหมือนระแวงไปแล้ว อ่ะต่อไปแบม
สายกิน
ซ้ายกิน เอากู
เรียบร้อยเรียบร้อยเป็นร้อยทีแล้วเนี่ย
อู้อู
ผู้ชายดื่ม
ผู้ชายดื่ม
พี่
ทั้งหมด
ทั้งหมด
บอล
เยอะจัดอะไร
กำลังดี
ฟังดี
เออ
อย่างต่อเนื่อง
อุ้ย
ผู้ชายดื่มทั้งหมด
อีกแล้วมึงก็ดื่มไปแบบนี้
อย่างต่อเนื่อง ติดกันเกิน
เริ่มเป็นข้าวเหนียวมูนแล้วไม่ใช่ข้าวเหนียวดำนะ
แล้วกินเยอะๆมันเจ็บคอเปล่า
แต่
เฮ้ยแต่ว่า
แม่ตอบหนู แอบ
เรียบร้อย
อ๋อดื่มเองด้วย
ดื่มเองสองช็อตสองช็อตเพิ่มมาเลยเพิ่มมาเลยเพิ่มมาเลยสองช็อต
สองช็อตครับ เอาเพิ่มมาเลยครับสองช็อต
เรียบร้อย
กินง่ายๆนะอร่อย
หาเพื่อนดื่มหนึ่งคน
แม่ แล้วก็แม่
อย่างต่อเนื่อง
ไอ้ลูกทอรา
ทรยศ
ทรยศนะทุกคน
สายกิน
สายกิน ไอ้เป็นนี่ก็มือดีเหลือเกิน หาแก้วเหรอนะ
ว่าเบนใหญ่เบนเมาเละเทะหมดทีนะ ใหญ่เบนเมาเละเทะหมดทีนี้
แม่
เรียบร้อยแม่
ตึงแล้วนะ
ถึงแล้วถึงแล้วนะถึงแล้วแม่ทุกคน
Wow.
ปุ๊บดื่มเอง
ดื่มเองครับ
คน กี่แก้วไปเราไม่รู้เนาะ
นับด้วยนะของใครกี่แก้ว
จะกินทั่วๆกัน
ไปแล้วอ่ะ
กด
เอาเลยครับ
คนนี้โดนเยอะ
ขวากิน
จะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
แม่เมา
เชิญครับคุณแม่ แม่บอกแก้วเริ่มหนักแล้วแก้วเป๊กอันนี้เริ่มหนักละ
โอ้ my god
อุ้ยอะไรอะดื่มเอง
คนที่กินเหล้าเก่งขนาดนี้เป็นของคุณนะ
อันนี้ฆ่าตัวเองแล้วนะยังไม่ใช่แล้วเนี่ยไม่มีใครทำอะไรเลยนะเนี่ย
แน่นอน เหมือนจะทีนะเราอะ
สายกิน
เฮ้ยเกิน เกิน กินน้ำก่อนไหม
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้
นะ นี่ทำเพื่อ ทีมงานของเรา
นี่จะไม่พักเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ทำอะไรแม่แล้วสงสาร ทำตามคนสุดท้ายโดนพี่บอลเอาออก
เอาแล้วไม่เหลืออะไรแล้วอย่างนี้อยู่กับสองพี่น้องแล้ว
นะ ต่อไปใครวะ
ผู้หญิงกินทั้งหมดเชิญครับ
หมดแล้วผู้หญิงหมดแล้ว
เชิญคุณแม่ก่อนเลยครับ
แสบคอแล้ว
โอเคหมดเท่าไหร่ครับ ไอ้พวกเนี้ยมันจะเมาแบบ
หยุดพัก
หยุดพัก หยุดพัก
หยุดพัก
เฮ้ยไม่ค่อยออกเลยอ่ะ
น้อยมากเอาไว้นะพี่ออส
เออเออเวลาก็คือ
หยุดพัก
พี่ออสออก แล้วกูเพิ่งจะได้หยุด
แม่ยังหยุด
ยังไม่ทันได้หยุดเลย
แบมยัง
เอ้า
หยุดพัก
โอ้มาแบบปิด
เฮ้ยไม่ได้สับหรอเนี่ย
สั่งคนกินสองคน
ไม่ต้องฟังพี่หรอก
พี่ออสพี่บอล
แย่
ยิ่งห้ามมันยิ่งยุ
ด้วย อยู่ เหมือนเปิดทางให้อ่ะ อืม เริ่มเติมอะไรอีกหนึ่ง
อย่างต่อเนื่อง
พี่ออสกินยัง
เออให้ก่อนเลย
มงคล มึงไหวไหม
ดื่ม
นะ
เรื่องดื่มสองคนไง
เผื่อไม่ไหว
ไม่ดื่ม
หมดแล้ว
อ๋อเออ
เบนทางก็ไม่กล้าพูดเลย
ของจริงจัดของจริงจัด
ของจริง
ว่าถ้าคนอื่นถามว่าเออค่อยพูด
ผู้ชาย
เลยเดิม
ประมาณนี้พี่บอล
นี่พอดีเนี่ยเนี่ยบุญเทเทให้ได้สิบแก้วอ่ะ
หัว จะไปหัวใช่ปะ
เนี่ยเทยังไงนี่
ขวากินแบมกิน
อ่าแบบนี้
หายไปนาน หายไปนาน
พูดหมวดหมู่
อ่า
จำได้พูดหมวดหมู่ตลอดเลย
เอาด้วยหมู
เอาผลไม้มาดู
มา
องุ่น
ลิ้นจี่
ทุเรียน
ลำไย มะพร้าว
ส้ม
ส้มโอ
เงาะ
ชมพู่
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เล่นเองใส่เองโดนเองครับ
แตงโมไปแล้ว
เอาเอาหรือว่าแบบเป็นเหรอ
ซ้าย
สายกินอ่าอีกทีครับ หน้าเริ่มแดงแล้วนะหน้าแดงแล้วนะ จะหมดแล้วครับทุกคน
พูดหมดหมู่
อ่ะเลือก
เอาเป็นอะไร เอาแบบง่ายๆแล้วกัน
เอาเป็นหมวดอะไรดีอะ
ห้า
หมวด
สาม
ภาษาไทย
ยัง
ขอนกคู่
กอไก่มอม้า
บอยไม้
ขอไข่
ยอยักษ์
รอเรือรอหญิง
งองู
ต่อเต้า
สอฐาน
จอจานจอจาน
พอพาน
ต่อถุง
เฮ้ย
ดึง
พอสำเภา
พ่อต้องบอกไปยัง
ยัง
ชอชิงเอา
เรียบร้อยเรียบร้อยอันนี้ถือว่าอันนี้ถือว่าทำให้รวนเรียบร้อยเป็นโดน
อะไรวะ
อุ้ยเออนึกไม่ออกเลยว่าไอ้ไอ้ภาษาไทยแม่งมันวะ
ว่าไปยังอ่ะเนอะ
เนี่ยหน้ามันมีคนจับ
หาเพื่อนดื่มหนึ่งคน
อ่า เป็นดูไหม
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
เดี๋ยว
เลยอ่ะ
ต่อไปตาใคร
ห้ามพูดด้วยอ้าวหนูได้อยู่แล้ว
สั่งคนกินสั่งคน
มึงต้องตายแน่
เบนพี่บอล
เอา
เจ้าของเจ้าของช่อง
ต้องบอกประโยชน์หรืออะไร
ขอปิดคลิปด้วยนะ
เอาไง
เกมนี้ก็จบลงแล้วนะคะ
จบแล้วนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับ ติดตามพวกเรานะครับ เพราะว่าพวกเราก็เพิ่งจะหัดกันแต่ว่าก็เต็มที่นะครับ
บ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ